ก็ปลาบปลื้มนะครับที่ แฟนๆของ Vogue นะครับให้มาให้กำลังใจ เก้า ปีที่ผ่านมานะครับ หนึ่งร้อยเก้า เล่มของนิตยสาร Vogue ในเมืองไทยนะครับ ก็ก็ภูมิใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยขับขับเคลื่อนอุตสาหกรรมแฟชั่นในเมืองไทยนะครับ ก็หวังว่าจะได้รับกำลังใจจากทุกท่านอีกไปนานๆนะครับ
หมูอาซาว่านะครับก็สำหรับ เก้า ปี anniversary ของ Vogue นะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วย แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นการเดินทางที่สะท้อนภาพของอุตสาหกรรมแฟชั่นไทย เป็นการแสดงถึงวัฒนธรรมไทยผ่านมุมมองที่มีความเป็นสากล แล้วก็มีมุมมองความเป็นแฟชั่น ก็รู้สึกดีใจภูมิใจ แล้วก็ ปลาบปลื้มไปกับ Vogue ด้วยนะครับที่สำคัญก็เราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์แฟชั่นไทยที่มีความสำคัญกับคนรักแฟชั่นทุกคนครับ
รู้สึกว่าเร็วมากนะคือเราก็คลุกคลีกับทาง Vogue มาอยู่แล้วตั้งแต่แรกๆเราก็เติบโตมาด้วยกันเลยคู่กันอะไรเงี้ยแล้วยิ่งมาเห็นแบบนิทรรศการที่เฉลิมฉลอง เก้า ปีรู้สึกว่าเออเบื้องหลังจริงๆเขาเขาทำงานกันหนักมาก แล้วก็เต็มที่มากๆ เพื่อที่จะให้ Vogue มาถึง เก้า ปีนี้ครับ
ก็วันนี้มาร่วมแสดงความยินดีครับ ครบรอบ เก้า ปีฮะก้าวสู่ปีที่ สิบ ของ VogueThailand นะครับผมก็ก็รู้สึกดีใจครับรู้สึกหลายๆคนทราบนะครับ เรื่องของแบบวิกฤตการณ์ของ magazine เมืองไทยนะครับแต่ว่า Vogue ก็ยังอยู่กับคนไทย ยังอยู่ยงคงกระพันอยู่นะไอคอนของเรื่องแฟชั่นสำหรับคนไทยนะครับผมก็ก็ดีใจด้วยครับ แล้วก็หวังว่า Vogue ก็จะอยู่กับคนไทยอย่างนี้ไปนานๆเรื่อยๆครับผม